จริงๆเรื่องนี้นะครับผมดูตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเป็นการฝึกทหาร
โอ้เหมือนมากบางอันก็
มีการแข่งดำน้ำด้วยเว้ยแล้วแข่งดำน้ำไม่พอรุ่นพี่มีมาโพสต์ในเฟซอีก
ครับ
ที่นี่ไม่ต้องการคนอ่อนแอ
อ้าวนั่นน่ะสิ
ทีนี้เราก็เลยไปดูในทางกฎหมายว่าเฮ้ยไอ้การรับน้องในประเทศไทยเนี่ยที่มหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยเขามีให้ใครไปดำน้ำแข่งกันหรือเปล่าคือมาดูของเคสน้องเขาเนี่ยน่าสงสารมากเลย
ครับ
คือตามประวัติน้องเขาที่ไปจมเนี่ยนะครับคือเป็นคนเล่นกีฬาทุกประเภทเลย
อืม
ทีนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดความผิดพลาดอะไรกันเกิดขึ้นมันเป็นการรับน้องหรือมันเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนอันนี้เขาก็ยังตอบมาไม่ชัดแต่ว่าเบื้องต้นนะครับการที่เราจะเอาเด็กๆเนี่ยซึ่งกำลังเป็นเฟรชชี่เลยเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนตัวเองจากขาสั้นเป็นขายาว
ครับ อืม ครับ
จริงๆแล้วประเพณีการรับน้องเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีมันมาจากการฝึกทหาร
โซตัสเลยอืม
มาระบบโซตัสเลยถ้าดีเจโป้งเคยเป็นเด็กเมื่อ
ครับ
40-50 ปีก่อนก็จะรู้ว่าการไปรับน้องเนี่ยจะมีการประเพณีคือในบางคณะในบางพื้นที่ในบางมหาวิทยาลัย
ครับ อืม อืมอ่า
ก็รับกันปกติไม่ได้มีการลงไม้ลงมือกันแต่ในบางคณะที่พิเรนหน่อยอาจจะมี ตั้งแต่ สุดมนุษย์
ใช
จน่ อะไรที่คนเขาไม่ทำกันน่ะ
ใช่โหดอ่ะมันเป็นความสนุกของรุ่นพี่ละ
ผมบอกเลยนะว่ารุ่นพี่หรืออาจารย์ที่ควบคุมดูแลในวันที่เกิดเหตุเนี่ยในกรณีที่น้องไปจมน้ำแล้วมีความผิด
ครับ
แล้วน้องเข้า ICU นะครับณตอนนี้ยังไม่ฟื้นนะครับ
หนักนะฮะ
หนักนะครับนี่ถือว่าเป็นการบาดเจ็บสาหัสแล้วนะทางกฎหมาย
รุ่นพี่หรือมหาวิทยาลัยต้องโดนอะไรมั่งหรืออะไรไงฮะ
อย่างแรกเลยนะครับรุ่นพี่และครูและนะครับและครูอาจารย์ที่ควบคุมกำกับดูแลอยู่จะโดนในเรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตราที่300ประมาทและการกระทำที่ประมาทนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสโทษจำคุกหมู่ไม่เกิน3ปีหรือปรับและปรับไม่เกิน
ครับ ทำให้
6,000 บาทถ้าน้องเขาตายนะจะเป็นประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งมีโทษจำคุกถึง10ปีครอบครัวสามารถเอาเรื่องได้2ทาง 1ตัวรุ่นพี่โดยตรงถ้าคุณรับน้องแล้วน้องเขาเจ็บตายหรืออะไรก็ตามแต่รุ่นพี่โดนแจ้งจับนะครับอาจารย์ก็โดนร่วมกับเด็กเลยครับเพราะว่าตัวเองประมาท
นะอืม เสียชีวิต โอ้ ครับ เขาบอกว่าเป็นความสมัครใจของผู้ร่วมกิจกรรมแล้วฮะ
ผมบอกเลยว่าทำไมผมถึงหยิบกฎหมายเรื่องการประมาทมารู้ไหม
อืม
เพราะว่าประมาทนี่แปลว่ารุ่นพี่ไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ
รุ่นน้องจะสมัครใจหรือไม่ก็เป็นความผิดถ้าผมเทียบอย่างเงี้ยน้องจะเข้าใจเลยว่าทำไม
ครับ
กฎหมายถึงคุ้มครองตัวรุ่นน้องเพราะว่าความประมาทของรุ่นพี่หรือครูอาจารย์ที่อยู่ในการกำกับดูแลเนี่ยมันละหลวมถ้ามันไม่ละหลวมเด็กต้องไม่จมน้ำถ้ามันไม่ละหลวมเด็กต้องไม่จมน้ำคุณต้องรู้ว่าน้องเขาว่ายไม่ไหว
อืม ครับ
อันนี้มันคึกคะนองแล้วรุ่นพี่รับน้องมีสติอย่าไปทำทารุณกรรมเด็กทำทารุณกรรมเขาไม่ว่าทางร่างกายหรือจิตใจเป็นความผิดทางกฎหมายอาญาทั้งสิ้น
อืม เออ แล้วคุณต้องรับผลการกระทำนะอาจจะไม่ได้เรียนหนังสือต่อนะไปไหนก็ไม่รู้เนาะ
ถูกต้อง อยู่ในเรือนจำเลยคราวนี้
เอาละ